ไม่อยากจะเชื่อเลย
信じられない。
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 วลีนี้นะคะแสดงความรู้สึกช็อกและสับสนงุนงงกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแสดงความรู้สึกเหลือเชื่อมากๆไม่อยากจะเชื่อเดี๋ยวเราไปดู
森さん、会社辞めるんだって。
え、信じられない。
โมริซังนะคะคือคุณโมรินั่นเองไคชะยาเมรุนดัตเตะนะคะก็คือลาออกจากบริษัทนั่นเองนะไคชะยาเมรุนะคะก็คือลาออกนั่นเองนะคะดัตเตะก็คือได้ยินได้ฟังมาเนาะได้ยินว่าคุณโมริเนี่ยจะลาออกจากบริษัทคู่สนทนาได้ยินก็บอกว่าเอ๊ะชินจิราเนไนอะไม่อยากจะเชื่อนะคะคืออาจจะไม่มีวี่แววมาเลยนะคะว่าคุณโมริจะออกนะคะอยู่ดีก็ได้ข่าวว่าจะลาออกก็เลยรู้สึกประหลาดใจไม่อยากจะเชื่อนั่นเองค่ะ